สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูบ้านตรงศาลเจ้ากันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าบ้านก่อนนะคะ หน้าบ้านเนี่ยเราก็ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีที่นั่งด้วยนะ น่ารักมากเลยนะ คือบ้านอ่ะคือแบบมินิมอลสุดๆนะ เป็นบ้านแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ เข้ามาในบ้านเนี่ยก็จะเจอกับนี่เลยโซฟาค่ะทุกคนแล้วก็จุดที่เอาไว้ดูทีวีนะโอ้โหทีวีนี่เหมือนจริงมากเลยนะเนี่ย ดูค่ะดูความเหมือนจริงของเขานะคะ ต้องบอกไว้เลยนะว่าเราไม่ได้เป็นคนสร้างนะคะ และช่วงนี้ทุกคนอาจจะเห็นเรานะคะ แจกบ้านบ่อยนิดนึงนะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะคะ ทุกคนก็เลยมาแจกบ้านดีกว่านะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นที่ล้างจานนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเตาแก๊สด้วยนะคะ ทุกคน แล้ววิวเนี่ยก็คือดีมากเลย เพราะว่าเราจะเห็นรถผ่านตรงถนนประจำเลยนะ ทุกคน มีตู้เย็นอะไรพร้อมเลยนะ แล้วประตูตรงนี้เนี่ยก็ทะลุไปหลังบ้านได้ด้วย นี่ค่ะทุกคนความทะลุมาหลังบ้านนะ หรือข้างบ้านนี่แหละทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ก็โอ้โห ดูหน้าต่างเห็นรถขับผ่านไปผ่านมานะคะ นี่มีเขินบ้านนะคะ เข้าห้องน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะคะ ถ้าเราอยากจะขึ้นชั้นสองเราก็ต้องไปบันไดด้านหน้าเลยนะ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะ มันเป็นระเบียงนะคะ เล็กๆเอาไว้ตากผ้าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มายืนดูวิวได้นะคะ วิวทะเลสวยงามมาก แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้าด้วยนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรีวิวชั้นบนกันดีกว่านะคะ ก็คือชั้นสองนั่นเองนะคะ เราก็ต้องเดินมาหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นบันไดบ้านตรงนี้เลยนะคะ ถ้าพูดเร็วก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นที่ปลูกผักผลไม้นะคะ ทุกคน แล้วก็ด้านในบ้านก็จะเป็นห้องนอนแบบนี้เลยโอ้โหน่ารักมาก ห้องนอนคือโล่งสุดๆอ่ะ มันโล่งแบบสบายสบายตาทุกคน เออ เราชอบห้องแบบนี้นะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำก็คือมีสองห้องเลย ห้องน้ำก็เห็นวิวถนนอีกแล้วนะ เห็นวิวบ้านผู้คนอะไรแบบนี้เลยนะคะ มีอ่างให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นระเบียงนะ โอ้โห ระเบียงก็คือวิวดีกว่าด้านล่างอีกนะ ทุกคนดูเห็นรถผ่านไหม แล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยนะ คือมันเลิศอะไรขนาดนี้อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ กับบ้านหลังนี้นะทุกคน เห็นไหมใครชอบบ้าง เราเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วเขาเนี่ยก็มีสอง ID ให้เราได้ save กันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมา save ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย